เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมยังอยู่ม.1 ครับ โรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนวัด สมัยนั้นร้านเกมอะไรก็ยังไม่ค่อยจะมี เด็กๆก็จะเล่นกันอยู่แถวๆโรงเรียน ส่วนผมก็จะชอบเตะบอลครับ และสนามฟุตบอลของโรงเรียนก็จะอยู่ติดกับเมรุของวัดเลย แต่ด้วยความคุ้นชินก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะกลัวอะไร มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นช่วงหน้าหนาวครับ ผมกับเพื่อนๆหลังจากเตะบอลกันเสร็จ ก็ชวนกันเล่นซ่อนหาต่อ พอโอน้อยออกกัน ผมได้เป็นคนซ่อน ผมก็เลยวิ่งไปหาที่ซ่อน แล้วไอ้เต๋อเพื่อนของผม ก็วิ่งตามมา มันจะมาซ่อนกับผม ผมวิ่งหนีข้ามรั้วสุสานเข้าไปในวัด ไปซ่อนในเมรุเผาศพเลยครับ ขณะที่ผมกำลังจะปิดประตู ไอ้เต๋อวิ่งตามมา และก็ขอเข้ามาด้วย ผมก็เลยให้เข้ามา แล้วก็ปิดประตูเมรุ ความรู้สึกในตอนนั้นมันยังอุ่นๆอยู่เลยครับ ในระหว่างที่ซ่อนอยู่ ผ่านไปสัก5 นาที ผมเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆแบบบอกไม่ถูก เหมือนข้างในนี้ไม่ได้มีเพียงผมและไอ้เต๋อแค่2 คนเท่านั้น มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกเสียวสันหลังวาบ หันไปมองไอ้เต๋อ ผมเห็นมันกำลังเอามือคุ้ยเขี่ยลงบนพื้น ขี้เถ้า ขี้ผง เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็คุ้ยไปเจอลูกกลมๆเงาๆ คืออะไรก็ไม่รู้ แต่เห็นว่ามันแปลกดี ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไป หลังจากนั้นผมเริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนกับมีคนมานั่งเบียด แล้วก็ได้ยินเสียงร้องแห่ เป็นเสียงแหบๆ ดังมาจากข้างหลัง เหมือนกับมีคนมาพูดอยู่ข้างๆหูเลยแหละ เท่านั้นทั้งผมและไอ้เต๋อเปิดประตูวิ่งหนีกันออกมา ตัวเลอะขี้เถ้าเต็มไปหมด พอออกมาได้ เพื่อนๆก็ไม่อยู่กันแล้ว สงสัยว่าจะหาผมไม่เจอ เลยเลิกเล่นกันไปหมดแล้ว ผมก็เลยกลับบ้าน วันนั้นไอ้เต๋อมันก็ตามมานอนที่บ้านผม ปกติไอ้เต๋อจะชอบมานอนที่บ้านผมบ่อยๆอยู่แล้ว แต่คืนนั้นไอ้เต๋อมันดูแปลกๆครับ แทบจะไม่ได้นอนเลย มันนั่งกอดเข่ามองผมอยู่ทั้งคืน ไม่พูดไม่จา พอเช้าขึ้นมา แม่ไอ้เต๋อก็มารับกลับบ้านไป ผ่านไป2 วัน ผมก็ไม่ได้เจอมันเลย จนวันไปโรงเรียน แม่ไอ้เต๋อมาส่งที่โรงเรียน ผมก็สังเกตว่ามันยังไม่พูดไม่จา ตาลอยๆ เวลาเดินเข้าโรงเรียน มือมันจะละรั้วกำแพง ที่รั้วจะปลูกพืชผักสวนครัว ผมเห็นมันหยิบพริก หยิบแตงได้ มันเอาใส่ปากหมด เคี้ยวหน้าตาเฉย ไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนเรียนมันก็ไม่พูดไม่จากับใคร มองหน้าเหมือนกับเป็นคนไม่รู้จักกัน ตกเย็นผมชวนมันเตะบอล มันก็ไม่ไป ซึ่งดูผิดปกติมากๆ ทั้งที่ปกติ ไอ้เต๋อจะเป็นคนที่เฮฮาที่สุดในห้องก็ว่าได้ ผมก็คิดว่ามันอาจจะมีปัญหากับที่บ้านก็เป็นได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมมาโรงเรียน แล้วก็มีลุงเจ้าของร้านขายของแถวๆนั้น ที่สนิทสนิทกัน ถามผมว่า เฮ้ย เมื่อคืนเจ้าเต๋อมันไปนอนค้างบ้านเอ็งหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าไม่ได้มาครับลุง ลุงแกก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนประมาณ 4-5 ทุ่ม เห็นเจ้าเต๋อมันมาเดินอยู่แถวๆโรงเรียน เดินไปลำไป ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน ซึ่ง 4-5 ทุ่มในสมัยนั้น คือมันดึกมากๆแล้ว ผมจึงตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ครูประจำชั้นฟัง ทุกคนเริ่มสังเกตอาการของไอ้เต๋อ บ้างก็บอกว่าไอ้เต๋อมันแปลกไปจริงๆ ชอบออกจากบ้านตอนดึกๆ แล้วก็มีพฤติกรรมรุนแรงขึ้น บ้างก็ว่าเห็นมีคนแก่กำลังจูงไอ้เต๋อเดินอยู่แถวๆโรงเรียน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นญาติหรือเปล่า จนมีอยู่วันหนึ่ง ไอ้เต๋อไม่ได้ไปโรงเรียน พอช่วงเย็น แม่ไอ้เต๋อก็มาหาผมที่บ้าน ร้องไห้มาเลย บอกว่าไอ้เต๋อออกจากบ้านหายไปไหนไม่รู้วันหนึ่งแล้ว และก่อนออกไป ก็ฆ่าแมวที่บ้านตายหมด โดยจับแมวแขวนคอไว้กับราวตากผ้า พออีกวันหนึ่งผมเตะบอลกับเพื่อนๆอยู่ที่สนามฟุตบอล อยู่ๆไอ้เต๋อก็เดินผ่านมา ตัวสกปรกมอมแมม ผมก็เลยวิ่งไปถาม แม่ตามหาทำไมไม่กลับบ้าน ไอ้เต๋อก็ตอบว่า บ้านกูไม่ได้อยู่ที่นั่น บ้านกูอยู่ที่นี่ แล้วมันก็เดินเข้าวัดไป เข้าไปนอนอยู่ในเมรุ ผมกับเพื่อนต้องช่วยกันลากมันออกมา จะพาไปหาพระ แต่มันกลับสะบัดมือวิ่งหนี วิ่งหายไปอย่างเร็ว โดยที่ไม่มีใครวิ่งตามทันเลย สุดท้ายผมก็ได้แต่กลับบ้านไป คืนนั้นผมนอนอยู่ที่บ้าน อยู่ๆไอ้เต๋อมันก็มาหาผมที่บ้าน ผมก็เลยให้มันเข้ามา ให้ข้าวให้ปลากิน และมันก็นอนกับผมด้วย คืนนั้นผมนอนหันหลังให้เต๋อ อยู่ๆก็ต้องตื่น เพราะว่าได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้อง รองเท้าหนักมากๆครับ เสียงดังตึ้งตึ้งตึ้ง ผมรีบหันมามอง แต่ก็กลับไม่มีใคร ส่วนไอ้เต๋อก็นอนหลับอยู่ข้างๆผม ผมรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ สักพักยังไม่ทันจะหลับต่อ เสียงเดินก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้ง ผมเลยแอบหันไปมองข้างๆอย่างช้าๆ สิ่งที่เห็นก็คือ ชายแก่กำลังเดินเข้ามา ตึ้ง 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 แล้วนั่งค่อมลงบนตัวไอ้เต๋อ เอามือจับหน้ามันไว้ แล้วก็มีเสียงร้องแห่ เป็นเสียงเดียวกันกับที่ผมได้ยินตอนที่อยู่ในเมรุเลย ผมขนลุกซู่ ตอนนั้นกลัวแบบสุดๆ แล้วผมก็หลับตาวิ่งออกมา เพื่อไปตามหาคุณตาผม สุดท้ายผมก็ต้องเล่าเรื่องที่ไปเล่นซ่อนแอบในเมรุให้ผู้ใหญ่ฟัง จนโดนดุด่าไปชุดใหญ่ วันต่อมา ผมและคุณตาก็ไปที่บ้านไอ้เต๋อ พอเข้าไปก็เจอไอ้เต๋อนอนอยู่ กำลังกำอะไรบางอย่างไว้ในมือ ผมก็กล้าๆกลัวๆพยายามแงะมือมันออก ปรากฏว่าสิ่งที่มันกำอยู่ มันคือฟันปลอมสีเงินเงิน ของโบราณที่ทำจากตะกั่วหรืออะไรสักอย่าง ทุกคนพอเห็นก็ผวากันไปหมด ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยคิดว่าไปตามหลวงพ่อมาจากวัดละกัน แล้วจู่ๆไอ้เต๋อที่นอนอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องไปตามหรอก เดี๋ยวกูก็กินมันจนหมดแล้ว พอลุงเห็นแบบนั้น ก็รีบจับมือผมและพาผมออกจากห้อง เหมือนไม่อยากให้ผมยุ่งเกี่ยว จากนั้นพวกเราก็ไปตามหลวงพ่อมา พอหลวงพ่อเข้าไปในห้อง หลวงพ่อก็บอกว่า ไม่ทันแล้ว ซึ่งพอทุกคนเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นไอ้เต๋อนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพตาค้าง อ้าปากค้าง คางชิดติดกับอก ลักษณะคล้ายถูกจับฉีกปาก ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของชายแก่เข้ามาสิง และกัดกินร่างกายของไอ้เต๋อจนหมด